ประเทศลาวใช้เงินหยวนเป็นอันนี้ รัฐบาลต้องออกมาแก้ตัวนี้
กับทักทายสบายดีพี่น้องและ FC ที่น่าฮักหมดสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องมาพบพ้อกับ Kru orlada เนาะเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะหน้าเดิมเพิ่มเติมคืออายุสังขารเนาะพี่น้องเนาะไปตามวัยตามเกษียณเนาะพี่น้องเนาะมาพบพ้อกับ Kru orlada เนาะทักทายกันแน่เนาะพี่น้องเนาะอากาศเป็นอะไรเนาะสบายดีอยู่บ่เนาะอย่าลืมมาทักทายกันแน่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครูออได้เนาะอย่าลืมเบิ่งโฆษณาช่องของครูออให้จบเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะดุเดือดเนาะพี่น้องมาเบิ่งปัญหาเงินอยู่ในประเทศลาวเนาะก็จะให้พี่น้องและ FC ไปชมภาพบรรยากาศอยู่ในสภาผู้นำของลาวท่านหนึ่งที่ได้ออกมาเว้าเกี่ยวกับเศรษฐกิจอยู่ในลาวหรือว่าการนำใช้เงินเนาะพี่น้องการนำใช้เงินอยู่ในประเทศลาวการนำใช้เงินอยู่ในประเทศลาวเฮานี่มีหลายสกุลเงินเนาะแบบบ่ว่าจะเงินบาทบ่ว่าจะเงินญวนบ่ว่าจะเงินดอลลาร์เนาะคือเพิ่นได้เว้าหั่นแหละเนาะอยู่ในสภาแล้วก็จะให้พี่น้องและ FC มาฟังนำกันแล้วก็มาชมนำกันเนาะเข้าไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลย
ประเทศลาวใช้เงินหยวนเป็นอันนี้ รัฐบาลต้องออกมาแก้ตัวนี้ เพราะมันสร้างความเสียหาย มันสร้างความอันบ่เชื่อมั่นให้สกุลเงินกีบตัวนี้นี่แม่นเฮาอยู่เฉยๆบ่ได้ต้องออกมาแก้ว่าบ่แม่นความจริงอันนั้นอันนี้ อันนี้เฮามิดอยู่บ่ได้ท่านประธาน อยากถามรัฐบาลคืนว่าเฮาได้ประเมินแล้วยังว่า ที่เฮาออกพันธบัตรนี่มันตอบโจทย์หรือยังเนาะเป็นหยังจังว่าจังซั่นปริมาณ M2 นี่ปัจจุบันนี้นี่อยู่ในบ้านเฮานี่เฮาใช้ multiple currency นั่นหมายถึงว่าเฮาบ่ได้ใช้แต่เงินกีบเฮาใช้เงิน 3-4 สกุล เพราะฉะนั้นเวลาดูดเงินกีบเข้าไปนี่นะในเบื้องต้นอาจจะได้ผลในแง่ของจิตศาสตร์เนาะแต่หลังจากนั้นเฮามาใช้เกมเก่ามันบ่ได้ท่านประธาน เนื่องจากว่าในทัศนะข้าพเจ้าก็บ่ได้บอกว่าไผผิดหรือไผถูกอันนี้มันต้องตั้งทีมมาดีเบตกันเนาะว่าการแก้ไขปัญหานี้เฮาอยากเสนอแบบนี้ทางภาคธุรกิจเฮาต่างนาสภาการค้าสมาคมธนาคารต่างๆเฮามาระดมสมองกัน ตอนนี้นี่ข้าพเจ้าคิดว่าแม่นแก้เกมบ่แม่นแก้ทฤษฎี เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดตามเกมเฮาบ่ได้เฮ็ดตามทฤษฎี ระบบกฎหมายเฮาก็บ่ได้ไปตามเนาะอันนี้เป็นตัวนึงที่ข้าพเจ้าอยากตั้งข้อสังเกตเนาะว่า ປະລິມານ M2 ດູດເຂົ້າໄປ ຄົນຝາກເງິນກີບຢູ່ທະນາຄານ ກໍຕ້ອງໂຍກເງິນຈາກທະນາຄານໄປຫາຊື້ພັນທະບັດ ເພາະມັນໄດ້ຫຼາຍກວ່າເນາະ. ສະນັ້ນເຮັດໃຫ້ລະບົບເງິນກີບຢູ່ໃນລະບົບທະນາຄານຂາດ. ບັດນີ້ຕັ້ງຄຳຖາມວ່າເປັນຫຍັງຂາດແລ້ວເປັນຫຍັງເງິນກີບບໍ່ມີຄ່າ ເຫັນບໍ່? ເພາະມັນ demand supply ມີແຕ່ອ້າງແຕ່ໂຕນີ້ ແຕ່ໃນຄວາມຈິງເປັນຫຍັງຈັ່ງບໍ່ມີຄ່າ? ຂ້າພະເຈົ້າອະທິບາຍໄດ້ທ່ານປະທານ ເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາໃຊ້ຫຼາຍສະກຸນ ເພາະສະນັ້ນບໍ່ມີເງິນກີບ ຂ້ອຍກໍໃຊ້ເງິນຕາໄດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຜິດກົດໝາຍແມ່ນຕົວະເນາະ ໃຊ້ເງິນຕາ ເງິນບາດ ເງິນດອນລາຢູ່ໃນຕະຫຼາດບໍ່ໄດ້ຜິດກົດໝາຍ. ນີ້ແຫຼະຄືເປັນຫຍັງເງິນກີບເຮົາບໍ່ມີຄ່າ ເພາະເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເງິນກີບສະກຸນດຽວ ແລະເຮົາບໍ່ສາມາດຄວບຄຸມໄດ້ສ່ວນທີ່ຕ້ອງໃຊ້ເງິນກີບ. ແມ້ກະທັ່ງມີໃບແຈ້ງການຕົວອອກມາໃຫ້ເກັບຄ່າໄຟຟ້າເປັນເງິນຕາອີກ ນັ້ນແມ່ນກຳລັງສ່ວນໂຕຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າເຮົາທຳລາຍສະກຸນເງິນເຮົາເອງ ເຮົາແຮ່ງເອົາເງິນກີບ ເບິດທຸກຄົນຕ້ອງການເງິນກີບ.
ເນາະ ນີ້ກໍแม่นคลิปที่ว่าท่านผู้นำเพิ่นได้มีคำเห็นต่อสภาเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับการนำใช้เงินสกุลเงินอยู่ในประเทศเฮาเนาะ ประเทศลาวเฮาเนาะพี่น้อง เป็นแบบนี้ค่ะ เฮาจะควรแก้ไขกันแนวใดเนาะพี่น้อง คนลาวทุกคนเนาะพี่น้อง ตามความคิดส่วนตัวของ Kru O เนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใด Kru O ก็กราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้เนาะพี่น้อง ทุกคนอยู่ในประเทศลาว คนลาวเฮามีสิทธิ์เนาะ ปกปักรักษาและสร้างสาพัฒนาประเทศชาติเนาะ บ้านเมืองของเฮา บ้านเมืองของเฮา ประเทศชาติของเฮาจะรุ่งเรืองเหลืองเลื่อม จะรุ่งเรืองเนาะ จะเจริญ จะพัฒนา จะเจริญรุ่งเรืองเหลืองเลื่อมแนวใดก็ขึ้นกับคนในประเทศเฮาเนาะ ฉะนั้นที่ว่าหลายๆคนเนาะออกมาให้คำคิดคำเห็นหั้นนะเนาะพี่น้อง ตามที่ Kru O คิดเนาะ ถ้าว่าผู้ใดมีคำคิดคำเห็นที่ว่าดีเนาะ เฮาเอามาปรับปรุง เฮามาแก้ไขนำกัน เฮามาช่วยกันเฮ็ดแนวใดเพื่ออนาคตเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าเพื่อระยะสั้นๆเนาะ บางคนก็เบิ่งโอกาสหรือว่าเบิ่งระยะสั้นหั้นนะ อยากได้แต่ในระยะสั้นเนาะ เฮาก็จะบ่สามารถเฮ็ดได้เนาะ เฮาก็ต้องค่อยแก้ไขกันไป หรือว่าช่วยกันหั้นนะเนาะ พัฒนาผลักดันเนาะเศรษฐกิจหรือว่าการเป็นอยู่เนาะของประเทศเฮา แนวใดเฮาจะมีอยู่มีกิน เฮาเฮ็ดหยัง เฮานำใช้อิหยัง นำใช้เงินกีบบ่เนาะ เป็นผลดีของประเทศเฮาบ่ เป็นหยังเฮาจึงใช้เงินตราต่างประเทศ แล้วเป็นหยังเฮาคือบ่มาใช้เงินกีบลาวเนาะ อันนี้เนาะแบบ Kru O ก็เห็นดีเนาะนำผู้นำท่านนี้เพิ่นได้ออกมาเว้า แล้ว Kru O จะให้มาเบิ่ง Kru O ได้ไปถ่ายอยู่เมืองต้นผึ้งหรือคลิปก่อนเนาะ Kru O ก็ได้เฮ็ดเกี่ยวกับการออกแจ้งการ การนำใช้เงินกีบเนาะ ถ้าพี่น้องและ FC ท่านใดยังอยากเบิ่งย้อนหลังเนาะกลับไปเบิ่งได้เนาะคลิปก่อนโคได้ออกมาอ่านแจ้งการที่ว่าให้การใส่เงินกีบอยู่เขตพิเศษสามเหลี่ยมคำจะว่าเขตพิเศษสามเหลี่ยมคำอหย่างอยู่เมืองต้นเพิ่งนี่เขาก็ใส่แต่เงินหยวนเนาะเงินหยวนกับเงินบาทคือบ้านของพ่อเฒ่าของครูออนี่บ้านสิเมืองงามเขาใส่แต่เงินบาทเงินกีบเขาก็ใส่อยู่เนาะแต่ว่าใส่บ่หลายเป็นราคาอหย่างต่างๆเขาก็ยังติดเป็นเงินบาทอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวโคจะให้ไปชมเนาะเขาจนออกมาติดป้ายเนาะเขาก็หาก็มาติดเนาะ2 อาทิตย์ก่อนเราไปชมภาพกันเลยเนาะพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดเนาะเราไปชมกันเลย อันนี้มันป้ายเขาก็ติดอาทิตย์แล้วตอนออกแจ้งการหน้าหานจะเป็นประมาณนี้ข้าวนมเท่าใดน่ะ10 บาทโอ้อัน10 บาท10 บาทเนาะ <laughs> โดยเอาอันนึงอันนี้มันอย่างน่ะ
อันนี้เขาป้อนมาแม่
ข้าวป้อนมา
เออใช่ไหมอัน10 บาทแล้วเหรอเอาอันนั้นยักษ์ให้แม่
เดี๋ยวพอดีมีอันเหรียญบาท10 บาทเอาอันนึง
อันเดียว
เอาอันนี้ลองกินอันนี้เบิ่งมากินข้าวเปียกทุกคนข้าวเปียกซิมงามเดี๋ยวจะให้เบิ่งข้าวเปียกไปส่งน้องไปส่งหลานไปเฮ็ดเวียกหิวข้าวมาแวะกินข้าวเปียกแล้วมาถ่ายหาบรรยากาศอยู่นี่ให้เบิ่งอีกเนาะนี่หน้าตาข้าวเปียกพี่จะเป็นแบบนี้อันนี้ยังแม่นซิมงามเนาะบ่แม่นน้ำเกิ้งเนาะยังบ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่น้ำเกิ้งเทื่ออันนี้ข้าวเปียกเส้นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยเขาเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวติบ่ก๋วยเตี๋ยวจะเป็นเส้นเฟอเนาะคือส่วนหลายตอนไปคุณจะบ่ได้กินเนาะนี่เป็นข้าวเปียกเส้นอันนี้ผักกับกินก๋วยเตี๋ยวทางฝั่งลาวเนาะจะมีผักกับหลายๆพี่น้องผักกับเป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะถ่ายอาหารให้เบิ่งเนาะพี่น้องแป๊บหนึ่งหากินก่อนบัดหนึ่งเส้นจะอืด20 บาท40 60แต่ว่า50ทอนมา10 บาทโอ้เป็นเงินเรียนเนี่ย <laughs> เด้จ่ายเงินเรียนอยู่ลาวจ่ายเงินเรียน <laughs> เงินเรียน10 บาท ทอนมา10 บาท เป๊ปซี่อันหนึงเท่าไหร่น่ะ
อัน เงินบาท20ค่ะเงินกีบตอนไหนค่ะ12,000เนาะ
20 บาทเนาะ เป๊ปซี่อันนี้20 บาท อยู่ฝั่งไทยเท่าไหร่
ฮะ
ว่าเป๊ปซี่20 บาท โค้กก็20 บาทเนาะสไปยัง20 บาทมันแล้วน้ำเด้น้ำมัน
แต่10 บาท
น้ำอันนี้10 บาท นี่ ราคา คิดเป็นเงินบาท
ยังบ่เข้า <laughs> เข้ามา
<laughs> น้ำปั่นอะไร เผือกเหรอ
เด้อปั้นข้าวโพด
ใบเตย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะการนำใช้เงินอยู่ในประเทศลาวอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ว่าถกเถียงหรือว่าเว้ากันมาตลอดเนาะแก้ไขกันยังบ่ตกบ่แตกเนาะ ครูโอก็หวังว่า ทุกอย่างเนาะจะดีขึ้นในไวๆนี้เนาะจะให้มันดีขึ้นมื้ออื่นมื้อฮื้อมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเฮาก็ค่อย ช่วยกันแก้ไขไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ คือไปส่งหลานไปเฮ็ดเวียกนะพี่น้องเนาะก็บ่ได้เฮ็ดเวียก ก็คิดว่าก็จะกลับไปอยู่บ้านบางเทื่อคิดว่าจะไปกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ ไปถ่ายคลิปเนาะ อัปลงให้พี่น้องและ FC ได้ชมนำกันเนาะแล้วก็ พี่น้องและ FC อยากให้โคเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกเนาะโคจะถ้าว่าโคเฮ็ดได้โคก็จะออกมาเฮ็ดให้พี่น้องและ FC ได้ชมนำกันเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะโคต้องจบคลิปเพียงส่ำนี้โคอย่า สำหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากพี่น้องและ FC เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องและ FC ที่น่าฮักของโกหมดทุกคนเนาะและก็ท่านใดที่ว่าเข้ามาชมคลิปของโคถ้าว่า ท่านใดที่ว่าเข้ามาชมคลิปของโค ที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้โคเดเนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โคในการเฮ็ดคลิปเด้อเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสนับสนุนช่องของโคโอเนาะเป็นกำลังใจให้โคโออยู่นำโคโอแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะFC และพี่น้องของโคโอนะคะทุกคนเนาะมาให้กำลังใจโคโอเนาะให้โคโอมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง แม่นอยู่ช่องของโคก็อาจจะเติบโตได้ยากบางเทื่อก็ มีหลายสาเหตุเนาะพี่น้องเนาะโคก็จะพยายามเนาะปรับเปลี่ยน คือว่าหั่นแหละเนาะหนึ่งมากะโทรศัพท์ส่งมากับสัญญาณเนาะพี่น้องเนาะค่อยเป็นค่อยไปนำกันเนาะพี่น้องแต่ความจริงก็อยากให้มันไปไวๆเนาะแต่เฮ็ดอะไรใดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มี FC และพี่น้องเนาะช่วย support เนาะช่วย ถ้าบ่มีพี่น้องและ FC เนาะ สนับสนุนหรือว่า เบิ่งโฆษณาหรือว่า กดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามช่องโค โอก็จะบ่เติบโตเนาะพี่น้องฉะนั้นเนาะครูกราบขอบใจเนาะทุกกำลังใจที่ให้ครูโอเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะครูต้องกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย